Yeah Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ คิว คิว Family Club รวมพลคนน่ารัก
ว้าว
ตอนนี้คือเวลาที่เราจะมาแกะกล่องของเล่นกันทีละกล่องครับ เริ่มจากทีมที่หนึ่งเรามาเปิดของเล่นกันเลยดีไหมครับน้องไอย่าน้องไอย่าพร้อมไหมครับ
ทอง
โอเคถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับด้วยนะครับ
สอง สาม
ว้าว
น้องไอย่าครับทีมของน้องไอย่าได้ของเล่นเป็นอะไรครับ
เป็นคนบาร์บี้เกิร์ลอายา
ใช่แล้วล่ะครับเพราะนี่คือบาร์บี้รุ่น Skipper First Job Playset ดูแลเด็กพร้อมตุ๊กตาครับน้องเปปเปอร์ครับของเล่นที่ทีมแมวเหมียวได้ไปคือของเล่นอะไรครับ
บาร์บี้เกิร์ล
ของเล่นที่เขาให้มามีอะไรบ้างครับ
มีตุ๊กตาค่ะ มีบาร์บี้ค่ะ มีเก้าอี้ค่ะสีเหลือง
เขาเล่นยังไงคะ
เขาเล่นแบบหมุนเหมือนนี้
ไหนตัวไหนเป็นแม่คะ
อันนี้คือแม่ค่ะ
ลูกมีกี่คนคะ
สองคนค่ะ อันนี้คือลูกสองคนค่ะ
เปปเปอร์กำลังจะทำอะไรคะ
เล่นของเล่นอยู่ค่ะ
มันเล่นยังไงคะเนี่ย
เล่นเอาบาร์บี้เกิร์ลลงมาค่ะ
น้องไอย่ากำลังทำอะไรคะ
ให้เด็กผู้หญิงนะว่าลูกเดี๋ยวหนูจะทำให้เลยนะคะ หนูกำลังจะฝันชิงช้าค่ะ พอเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องล้างมือให้สะอาดค่ะทำการบ้านให้เสร็จไปเล่นก่อนนะบ๊ายบา
ว้าว
ย
ต่อไปเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่สองของน้องๆทีมแดนซิ่งพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนช่วยกันนับ
ว้าว
และนี่ก็คือ Gabby's Dollhouse Gabby Girl Dress Up Closet Playset ครับ
ที่หนูได้ชุดแต่งตัวแกบบี้ค่ะ
ในอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างคะ
กล้องถ่ายรูปค่ะ วิกผมค่ะ ชุดกระโปรงกางเกง กล้องถ่ายรูป
โนเน็ตกำลังทำอะไรคะ
แต่งตัวอยู่
แต่งตัวให้ใคร
ดับบี้
หนูกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังใส่วิกผมค่ะ เราใส่วิกผมสีชมพูเสร็จแล้วค่ะ
พิมพ์กำลังทำอะไรคะ
ใส่ชุดค่ะ ใส่ชุดเสร็จแล้วค่ะ ให้น้องเนยแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆเล่นแล้วต้องช่วยกันเก็บค่ะ และอย่าลืมล้างมือก่อนเล่นนะคะ บ๊ายบาย
ต่อไปเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องสุดท้ายของทีมซูเปอร์ฮีโร่พร้อมไหมครับน้องๆ
พร้อมครับค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง เปิดเลยครับ
ว้าว ไอ้นี่ รถเปิดรถไฟเลย
ไฟ
อันนี้อันนี้คือรถไฟนะไม่รางรถไฟ
และนี่ก็คือ Thomas and Friends รางรถไฟ three in one ของทีมซุปเปอร์ฮีโร่ครับ
ทีมเราได้รถไฟครับ รถไฟโทมัสครับใหญ่มากครับ
ปอปอคะ เห็นของเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
Happy
Wow!
รางเนี่ยคิดว่ามันยาวกี่เมตรคะเนี่ย
แปดเมตร
ต่อได้กี่แบบคะ
Wow!
สามแบบแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามครับ
เอ๊ะแล้วรถไฟนี่มันเล่นยังไงคะ
เดี๋ยวเล่นให้ดูครับเปิดเปิดเปิดอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ปูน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 
อันนี้รถไฟกำลังไปที่ไหนครับ
กำลังไป สถานีรถไฟ
ใครเคยนั่งรถไฟบ้างคะ
ไม่เคยเลย เย้มันขึ้นได้แล้วยังไม่กินเลย
ป๊าป๊าหยุดรถไฟตรงนี้คันยกนี่ เอายก เพื่อนๆเล่นแล้วอย่าลืมช่วยกันเก็บนะครับ
อย่าลืมล้างมือนะคะพวกผมขอไปเล่นก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย
ทุกคนเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับของเล่นกันใหญ่เลยล่ะครับ น้องๆครับ เมื่อเรามีของเล่นแล้ว เราก็ต้องรักษาไว้ให้ดี ไม่โยนไม่ทิ้งให้เขาพังนะครับ เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ และนอกจากเราเล่นสนุกคนเดียว ก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆ คนอื่นๆที่เขาไม่มีของเล่นได้เล่นด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จและล้างมือทุกครั้งหลังเล่นของเล่นนะครับ โอเค ตอนนี้ให้เพื่อนๆทางบ้านเตรียมนมเพื่อมาดื่มไปพร้อมกับพวกเรา ในช่วงหน้ากับปาร์ตี้สุดพิเศษ แล้วเจอกันครับ คิวคิว
วันนี้หนูน่ะเอาปลาฉลามมาให้เพื่อนเล่นก่อนนอนแล้วก็กอดก่อนนอนค่ะ วันนี้หนูเอารูบิกมาให้เพื่อนๆเล่นนะคะหนูเอาที่บีบเป็นสีมาให้มาให้เล่นกันสนุกค่ะ ให้ค่ะ หนูเอากุตุ๊กตามาให้ค่ะ หนูเอาดินน้ำมันมาให้น้องๆฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะ หนูเอาบอกข้ามาให้น้องๆ กอดค่ะ ให้ค่ะ
วันนี้ผมเอาดินสอสีมาให้เพื่อนๆครับ
วันนี้หนูเอาตุ๊กตาแมวให้เพื่อนๆมาเล่นค่ะ
วันนี้ผมเอาเกมไดโนเสาร์มาให้เพื่อนๆครับ
ให้ครับ ให้ค่ะ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุรชัยสุขเขียวอ่อน ผู้อำนวยการมูลนิธิบ้านนกขมิ้น ที่ได้ให้เกียรติได้มารับมอบของเล่น ที่น้องๆในรายการ Cute Cute Family Club ได้มอบให้และแบ่งปันเพื่อให้กับทางมูลนิธิ ได้นำไปส่งมอบให้กับน้องๆที่ต้องการต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ
ทางบ้านนกขมิ้นก็ต้องขอบคุณพี่คิวนะครับที่แนะนำให้เด็กๆรู้จักการแบ่งปันเพื่อสังคมเพื่อเพื่อนๆในสังคม และก็ของเล่นแบบนี้ก็สามารถจะไปส่งต่อให้กับน้องๆในชนบทและเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ต่างๆได้นำความสุขส่งต่อความสุขไปให้กับเด็กๆอีกหลายคนครับผม
ขอบคุณครับ
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก